ส่องภาพล่าสุด แอลลี่ อชิรยา หลังตกเป็นข่าว หนุ่มอชิ ตามแจกขนมจีบ ลูกสาวคนเดียวของรุ่นใหญ่อย่างอ่ำอมรินทร์เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า อ่ำอมรินทร์เคยใช้ชีวิตคู่กับอดีตดาราดัง จอยอัจฉริยา อังคสุวรรณสิริ มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่ น้องแอลลี่ อชิรยานิติพล และในช่วงนั้น อ่ำอมรินทร์ได้ออกมาแถลงข่าวว่าได้จดทะเบียนหย่ากันแล้ว เมื่อปีพ.ศ. 2557 หลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาถึง 12 ปี เนื่องจากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกัน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุด น้องแอลลี่ อชิรยา ดีกรีนักร้องดัง ทายาทสุดหวงคนเดียวของตัวพ่อ อ่ำอมรินทร์ที่นับวันยิ่งโตยิ่งสวย และด้วยความสามารถที่ล้นเหลือในทุกด้าน ส่งผลให้ปัจจุบันน้องแอลลี่ ได้เข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวและมีแฟนคลับอย่างมากมาย งานนี้น้องแอลลี่ จะสวยน่ารักขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย